สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเดินทางผ่านเรื่องเล่าของธรรมชาติ ท่ามกลางผืนป่าและสายน้ำที่กว้างใหญ่ไพศาล วันนี้ผมจะพาทุกท่านล่องเรือจินตนาการไปยังดินแดนพื้นที่ชุ่มน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก นั่นคือ ปันทนาและผืนป่าอเมซอนในทวีปอเมริกาใต้ ดินแดนที่สรรพชีวิตต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด แต่ท่ามกลางกฎเหล็กของผู้ล่าและผู้ถูกล่า กลับมีภาพหนึ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับพวกเราเสมอ ภาพของสัตว์ฟันแทะตัวยักษ์รูปร่างหน้าตาคล้ายหมูผสมหนู ที่เราเรียกกันว่าคาปิบาร่ากำลังนอนทอดหายใจอย่างสบายอารมณ์ อยู่ข้างๆนักล่าเลือดเย็น ผู้มีกรามอันทรงพลัง อย่างจระเข้เคแมน หรือที่เราคุ้นเคยในชื่อจระเข้ ภาพความสัมพันธ์ที่ดูย้อนแย้งนี้นำมาสู่คำถามที่น่าค้นหาว่าทำไมจระเข้ซึ่งเป็นนักล่าที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในแหล่งน้ำจึงไม่กินคาปิบาร่าที่ดูเชื่องช้า และไม่มีอาวุธร้ายแรง วันนี้เราจะค่อยๆ แกะรอยความลับของธรรมชาติเรื่องนี้ไปด้วยกันครับ หากเรามองผิวเผิน เราอาจคิดว่ามันคือมิตรภาพข้ามสายพันธุ์เหมือนในนิทานปรัมปรา แต่ในความเป็นจริง ธรรมชาติมีเหตุผลที่ซับซ้อนและตั้งอยู่บนพื้นฐานของความคุ้มค่าในการใช้พลังงานเสมอ ก่อนอื่น เราต้องทำความเข้าใจคู่กรณีทั้งสองฝ่ายก่อนครับ ฝ่ายหนึ่งคือคาปิบาร่า สัตว์ฟันแทะที่ใหญ่ที่สุดในโลก เจ้าของฉายาหมามะพร้าว หรือเก้าอี้แห่งธรรมชาติ ที่สัตว์น้อยใหญ่มักจะมาเกาะแกะ อีกฝ่ายคือจระเข้เคแมน โดยเฉพาะสายพันธุ์ยาคาเรเคแมน ที่อาศัยอยู่อย่างหนาแน่นในบราซิล ทำไมเราถึงเห็นภาพพวกมันนอนอาบแดดด้วยกันบ่อยครั้ง คำตอบแรกอยู่ที่เรื่องของอาหารและพฤติกรรมการกินครับ จากการศึกษาวิจัยทางสัตววิทยา พบว่าเมนูโปรดของจระเข้เคแมนในแถบปันทนานั้น ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่เสมอไป แต่มันคือสัตว์น้ำที่หาได้ง่ายในถิ่นอาศัย จากการวิเคราะห์สิ่งที่ตกค้างในกระเพาะอาหารของจระเข้เคแมนกว่าร้อยตัว พบว่าอาหารหลักของพวกมันคือแมลงน้ำและหอยทาก โดยเฉพาะหอยเชอรี่ รวมไปถึงปูและปลานานาชนิด เช่นปลาดุก ปลาช่อน หรือปลาเกล็ดแข็ง ท่านผู้ฟังครับ ธรรมชาติออกแบบให้นักล่าอย่างจระเข้เป็นสัตว์ที่ฉวยโอกาส และคำนึงถึงความคุ้มค่าในการใช้พลังงานเสมอ การล่าสัตว์ใหญ่อย่างคาปิบาร่าที่มีน้ำหนักตัวเต็มที่ได้ถึง หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ กิโลกรัมนั้น ต้องใช้พลังงานมหาศาลในการต่อสู้ และมีความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บ ในขณะที่การงับปลาที่ว่ายผ่าน หรือการกินหอยทากที่เกาะตามพืชหนาม เป็นเรื่องที่ง่ายกว่า และเปลืองแรงน้อยกว่ามาก โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งที่แหล่งน้ำเริ่มงวดลง ปลาและสัตว์น้ำจะมารวมตัวกันในแอ่งน้ำขังทำให้จระเข้มีบุฟเฟ่ต์อาหารทะเลเสิร์ฟถึงที่ โดยแทบไม่ต้องออกแรงไล่ล่าสัตว์ใหญ่เลย นอกจากเรื่องอาหารแล้ว ปัจจัยเรื่องขนาดตัวก็เป็นกุญแจสำคัญครับ คาปิบาร่าไม่ใช่เหยื่อที่เคี้ยวง่ายอย่างที่ตาเห็น รูปร่างที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ของมันห่อหุ้มมัดกล้ามเนื้อที่แข็งแรง หากท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงหนูตะเภาที่ถูกขยายส่วนให้ใหญ่เท่าหมู ท่านจะเห็นภาพความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ จระเข้เคแมนส่วนใหญ่ที่อาศัยร่วมถิ่นกับคาปิบาร่า มักมีขนาดตัวที่ไม่ใหญ่มากนักเมื่อเทียบกับจระเข้น้ำเค็ม หรือจระเข้แม่น้ำไนล์ การที่จระเข้ขนาดกลางจะจัดการกับคาปิบาร่าตัวเต็มวัยที่มีขนาดใหญ่พอๆกัน หรือเล็กกว่ากันไม่มากนั้น เป็นความเสี่ยงที่อาจไม่คุ้มเสีย ยิ่งไปกว่านั้น คาปิบาร่าไม่ได้มีดีแค่ตัวใหญ่ แต่พวกมันมีฟันหน้าที่แหลมคมและยาวมาก ฟันคู่นี้ไม่ได้มีไว้แค่แทะหญ้าหรือเปลือกไม้ แต่สามารถสร้างบาดแผลฉกรรจ์ให้กับนักล่าได้หากมันจวนตัว ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่าระบุว่า หากจระเข้พยายามจู่โจมคาปิบาร่าตัวเต็มวัยที่มีขนาดใหญ่ มันอาจต้องแลกกับการถูกกัดสวนกลับ ซึ่งแผลติดเชื้อในธรรมชาติอาจหมายถึงความตาย ดังนั้น หากจระเข้ไม่ได้หิวโซจนหน้ามืดจริงๆ พวกมันมักจะประเมินแล้วว่าการปล่อยคาปิบาร่าตัวใหญ่นอนอยู่เฉยๆ แล้วหันไปกินปลา หรือล่อดักเหยื่อที่อ่อนแอกว่า เป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่ามาก อีกหนึ่งกลไกการป้องกันตัวที่น่าทึ่งของคาปิบาร่าคือ ความเป็นสัตว์สังคม พวกมันไม่ได้ใช้ชีวิตโดดเดี่ยว แต่รวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่มาก ซึ่งในฝูงนั้นจะมีระบบระวังภัยที่ยอดเยี่ยม หูและจมูกของพวกมันไวต่อสิ่งผิดปกติมาก เมื่อตัวใดตัวหนึ่งของฝูงสัมผัสได้ถึงอันตราย มันจะส่งเสียงเตือนเพื่อนๆ และพวกมันทั้งหมดก็พร้อมจะพุ่งลงน้ำและว่ายน้ำด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง คาปิบาร่าเป็นนักว่ายน้ำที่เก่งกาจ เท้าของพวกมันมีพังผืดช่วยในการว่ายน้ำและสามารถดำน้ำได้นานเพื่อหลบหนีได้ ดังนั้นสำหรับจระเข้แล้ว การไล่ล่าฝูงสัตว์ที่มีตารอบทิศ และพร้อมจะหนีลงน้ำลึกได้ทุกเมื่อ อาจเป็นภารกิจที่น่าเหนื่อยหน่ายเกินไป แล้วภาพที่เราเห็นพวกมันนอนอยู่ด้วยกันสงบสุขล่ะครับ มันคือมิตรภาพจริงหรือไม่ คำตอบคือมันคือช่วงเวลาพักรบ หรือช่วงเวลาแห่งความเฉื่อยชาครับ จระเข้เป็นสัตว์เลือดเย็น พวกมันต้องการแสงแดดเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย และช่วยในกระบวนการย่อยอาหาร เมื่อจระเข้ขึ้นมานอนผึ่งแดดบนตลิ่ง นั่นคือช่วงเวลาที่พวกมันกำลังชาร์จพลังงาน และมักจะไม่สนใจสิ่งรอบข้างหากไม่ถูกรบกวน ในขณะเดียวกัน คาปิบาร่าเองก็เป็นสัตว์ที่ต้องการความอบอุ่นและชอบอยู่ใกล้แหล่งน้ำ เมื่อความต้องการตรงกัน พื้นที่ริมตลิ่งจึงกลายเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ต่างฝ่ายต่างมาใช้บริการ ความนิ่งและความชิลของคาปิบาร่าเองก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ความอยู่รอดด้วยเช่นกัน พฤติกรรมที่ดูไม่ตื่นตระหนก ไม่แสดงอาการหวาดกลัวหรือวิ่งหนีอย่างแตกตื่น อาจไม่ไปกระตุ้นสัญชาตญาณนักล่าของจระเข้มากนัก เหมือนกับว่าเมื่อเหยื่อไม่ได้ทำตัวเหมือนเหยื่อ นักล่าก็อาจจะมองข้ามไป โดยเฉพาะเมื่อนักล่านั้นกำลังอิ่ม หรือกำลังต้องการพักผ่อน คาปิบาร่าจึงสามารถเดินเฉียดจระเข้ไปมาได้ หรือแม้แต่นอนพักผ่อนอยู่ข้างๆได้ ตราบใดที่พวกมันไม่ได้ไปคุกคาม หรือทำตัวน่ารำคาญจนเกินไป อย่างไรก็ตามครับ ท่านผู้ฟังครับ อย่าเพิ่งวางใจว่าโลกใบนี้จะสวยงามเหมือนในการ์ตูนเสมอไป ความจริงของธรรมชาติยังคงมีความโหดร้ายซ่อนอยู่ จระเข้ไม่กินคาปิบาร่าไม่ได้แปลว่าไม่กินเลย แต่แปลว่าไม่ค่อยกินตัวเต็มวัยเสียมากกว่า เป้าหมายที่แท้จริงของจระเข้และรวมถึงนักล่าอื่นๆ อย่างเสือจากว้าหรืองูอนาคอนดา มักจะเป็นลูกคาปิบาร่าหรือคาปิบาร่าที่อ่อนแอและพลัดหลงฝูง ในช่วงที่คาปิบาร่าเพิ่งเกิดใหม่หรือยังตัวเล็ก พวกมันคือขนมหวานอันโอชะสำหรับจระเข้เคแมน ซึ่งในกรณีนี้ขนาดตัวที่เล็กทำให้ความเสี่ยงของจระเข้ลดลง และความคุ้มค่าในการล่ามีมากพอ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเรื่องสายพันธุ์ของจระเข้ด้วยครับ ในปันทนาลเรามักพบยาคาเรเคแมน ซึ่งค่อนข้างจะไม่ดุร้ายเท่ากับญาติญาติๆของพวกมัน แต่ถ้าหากคาปิบาร่าโชคร้ายไปเจอกับแบล็กเคแมนหรือจระเข้ดำซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าและดุร้ายกว่ามาก สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จระเข้ดำที่มีขนาดมหึมา สามารถจัดการกับคาปิบาร่าตัวโตได้สบายๆ แต่โชคดีของเจ้าคาปิบาร่าที่ในพื้นที่ส่วนใหญ่ที่พวกมันอาศัยอยู่นั้น ประชากรหลักคือนักล่าขนาดกลางอย่างยาคาเรเคแมนทำให้โอกาสรอดชีวิตของพวกมันมีสูงขึ้นมาก มีเกร็ดความรู้ทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับการมองคาปิบาร่าของมนุษย์ด้วยครับ ย้อนกลับไปในสมัยศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด มีเรื่องเล่าว่า บาทหลวงในทวีปอเมริกาใต้ ได้ส่งจดหมายไปยังวาติกัน เพื่อขอให้จัดจำแนกคาปิบาร่าเป็นปลา สาเหตุไม่ใช่เพราะความเข้าใจผิดทางชีววิทยา แต่เป็นเพราะวิถีชีวิตที่อยู่กับน้ำว่ายน้ำเก่งและมีพังผืดที่เท้า เพื่อให้ชาวคริสต์สามารถรับประทานเนื้อคาปิบาร่าได้ในช่วงเทศกาลถือศีลอดที่ห้ามกินเนื้อสัตว์บก ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าแม้แต่ในสายตามนุษย์เอง คาปิบาร่าก็มีความก้ำกึ่งระหว่างสัตว์บกและสัตว์น้ำ ซึ่งอาจเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้พวกมันมีความสามารถในการเอาตัวรอดในพื้นที่ชุ่มน้ำได้อย่างดีเยี่ยมเสียเป็นอัน เมื่อเรามองภาพรวมของระบบนิเวศ ความสัมพันธ์ระหว่างจระเข้กับคาปิบาร่า คือบทเรียนเรื่องดุลยภาพแห่งการอยู่ร่วมกัน การที่จระเข้ไม่ล่าคาปิบาร่าอย่างพร่ำเพรื่อ ช่วยให้ประชากรของสัตว์ฟันแทะชนิดนี้คงอยู่เพื่อทำหน้าที่ของมันในระบบนิเวศ เช่นการเล็มหญ้าพืชน้ำและเป็นอาหารให้กับนักล่าระดับสูงอื่น ๆ อย่างเสือจากวา ในขณะเดียวกัน จระเข้ก็ทำหน้าที่ควบคุมประชากรปลา หอย และสัตว์น้ำอื่น ๆ ไม่ให้มีมากเกินไป ธรรมชาติไม่ได้สร้างศัตรูถาวร หรือมิตรแท้ที่ยั่งยืน แต่สร้างความเหมาะสมในแต่ละช่วงเวลา การที่คาปิบาร่าสามารถนั่งอยู่บนหัวจระเข้ได้ในบางครั้ง ไม่ใช่เพราะความรัก แต่เพราะจระเข้ตัวนั้นอาจจะเพิ่งกินปลาจนอิ่มแปล หรือกำลังต้องการแสงแดดมากกว่าอาหาร และคาปิบาร่าเองก็ฉลาดพอที่จะรู้ว่าจระเข้ตัวไหนที่ปลอดภัย และเวลาไหนที่ควรจะอยู่ห่าง เสียงของธรรมชาติที่ดูเหมือนเงียบนั้นในภาพถ่ายที่คาปิบาร่านอนเคียงข้างจระเข้นั้น แท้จริงแล้วกำลังกระซิบเล่าเรื่องราวของการประเมินความเสี่ยง การอนุรักษ์พลังงาน และการปรับตัวเพื่อความอยู่รอด สัตว์โลกเหล่านี้ไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยอารมณ์ แต่ใช้สัญชาตญาณที่ถูกขัดเกลามันนับล้านปี เพื่อให้เผ่าพันธุ์ของพวกมันยังคงดำเนินต่อไปได้ ในดินแดนป่าดิบชื้นแห่งนี้ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้ท่านผู้ฟังมองภาพของเจ้าคาปิบาร่าหน้านิ่ง และพี่จระเข้หน้าดุ ด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นนะครับว่า เบื้องหลังความสงบนั้น คือกลไกอันซับซ้อนและน่าทึ่งของธรรมชาติ ที่จัดสรรที่ทางให้กับทุกชีวิตได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นผู้ล่าหรือผู้ถูกล่า ต่างก็มีช่วงเวลาที่จะเกื้อกูล หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือช่วงเวลาที่จะต่างคนต่างอยู่ เพื่อความสงบสุขของผืนป่า สำหรับวันนี้เวลาของการเดินทางสำรวจธรรมชาติของเราได้หมดลงแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังและจินตนาการไปพร้อมกัน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขและใช้ชีวิตอย่างลงตัวเหมือนกับคาปิบาร่าและจระเข้นะครับ สวัสดีครับ